เข้าฉากบู๊อย่างหล่อกริบเลยล่ะค่ะ โดยพ่อเหมเจมส์มาหน้าใสสะอาดมาโชว์ฝีมือบู๊แบบไม่ธรรมดา ในละครเรื่องข้าบดินทร์จับดาบสองมือ สู้กับเหล่าลูกน้องของนายปราบประดลที่ยกกำลังมาจับตัวโดยมีพ่อกับแม่คือพี่ต้นจักริดและพี่แหม่มจินตลาอ้อนวอนขอชีวิตลูกชาย ซึ่งพี่แหม่มจินตลาปลาบปลื้มมากกับบทบาทในเรื่องนี้ เพราะเป็นละครเรื่องแรกในชีวิตที่ได้ย้อนยุคไปถึงสมัยรัชกาลที่สามส่วนพระเอกหน้าใสเจมส์มาประทับใจมากยิ่งกว่า เพราะอยากบู๊แบบแมนๆให้แฟนๆได้เห็นบ้าง งานนี้เลยจัดหนัก ยกโจงกระเบนทั้งรุกทั้งรับ ฟันดาบชิงช่างกลางแดดจ้า สายตาเอาจริงเอาจัง รับรองว่าดูแล้ว ทึ่งกับความเท่ของพ่อเหมกันแน่นอนค่ะ
ปัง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 นะครับ
คือผมว่ามันเป็นด้วยเนื้อเรื่องมันสนุกครับคืออย่างละครเรื่องนี้เป็นสู้แบบย้อนยุคแล้วก็เป็นเพลงดาบศิลปะมวยไทยศิลปะการต่อสู้ด้วยดาบของไทยซึ่งแบบมันไม่ค่อยได้ดูกันง่ายๆไงครับผมว่ามันมันสนุกตรงนี้ครับแล้วเราเราได้เรียนรู้เราได้อนุรักษ์มันอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเป็นวิชาที่จะอยู่กับเราไปตลอดครับผมก็ดีใจที่วันนี้อย่างได้มาเจอนักแสดงเก่งๆอย่างพี่ต้นพี่แหม่มพี่ปาอย่างเงี้ย happy มากเลยครับผมผมฝากด้วยนะครับละครนี้สนุกมากครับ